เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชมบ้านหลังไม้เก่าเหมือนเดิมนะเพื่อน เป็นบรรยากาศแถวชนบท เหมือนเดิมเนาะ นี่ อ๋อ คุณลุงจะไปไหนเนาะนี่ เกี่ยวหญ้าให้วัวบ่ ไหนคอกวัวเขานี่อ๋ออยู่แถวนี้ อ๋อ ใส่มากับรถจักรยานนี่นะ ใส่ได้เหรอจักรยาน มันหนักเด้อ <laughs> เกี่ยวที่ทุ่งนาหรือสวน สวนตรงสระใหญ่บ่ อ๋อเห็นสระใหญ่อยู่ตรงทุ่งนาเนาะคุณลุงเอาจักรยานไปใส่หญ้ามาเนาะ นี่เพื่อน โอ้เป็นโอ่งน้ำเพื่อนนี่ โอ้เป็นต้นกล้วยอยู่ข้างหน้าเนาะ ส่วนมากจริงๆเนาะแถวนี้จะเป็นบ้านไม้เพื่อน บ้านก็จะไม่ทำติดๆกับถนนหรอกเพื่อนจะปล่อยข้างหน้า ให้โล่งอยู่เนาะ ปล่อยเป็นสวนข้างหน้าบ้านแบบนี้แหละทุกบ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เขาจะไม่ทำบ้านอยู่ใกล้ถนนเลยหมู่บ้านนี้เนาะเพื่อน นี่คอกวัวเห็นคอกวัวแล้วน้องหมา เห็นน้องหมาด้วยน้องหมาเดินมาต้อนรับอยู่เลย อ๋อ เจ้าของ เฝ้าวัวอยู่เนาะอืม นี่วัวเพื่อนนี่ เจ้าของก็กำลังคุณลุงก็กำลังออกไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้วัว นี่แต่ยังปล่อยยังไม่ปล่อยออกให้กินตรงนี้แหละเพื่อนนี่ จะปล่อยให้ออกหากินแถวแถวสวนหน้าบ้านตรงนี้แหละแต่ก่อนก็ โอ้ใช่แต่ก่อนเนาะ ชาวบ้านก็จะปล่อยข้างหน้าบ้านให้ให้กว้างอยู่แบบนี้เพราะว่าชาวบ้านก็จะปล่อยวัวให้กินปล่อยควายให้กินหญ้าแถวหน้าบ้านเนาะเป็นลานหน้าบ้าน แบบนี้แหละเพื่อน เป็นยุ้งข้าวเหมือนเดิมเพื่อนตรงนี้ เป็นยุ้งข้าวนี่ อายุ ยุ้งไม้เนาะก็หลังคาก็เป็นสังกะสี นี่รถไถเก่าเพื่อนเป็นรถไถเดินตามเนาะ โอ้อายุเป็นร้อยปีแล้วมั้งรถไถ <laughs> เกือบร้อยปีแล้วมั้งนี่ โอ้เก่ามากน่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะ อาจจะเก็บไว้ดูเฉยๆนี่เก่ามากเลยจอดไว้ใกล้กับยุ้งข้าว ตรงนี้เนาะ โอ้ นี่ จะเป็นบ้านไม้แบบนี้เพื่อนนี่ หมู่บ้านแถวนี้ก็ยังมีความเป็นโบราณอยู่เนาะเป็นบ้านไม้อยู่ มีบ้านไม้ เยอะที่สุดเลย ครับหมู่บ้านนี้มี บ้านไม้เยอะที่สุดเลย นี่ ส่วนมากก็จะเป็นใต้ถุนบ้านเนาะ ข้างล่างอ๋อเอาอะไรปิดหมดเลยตรงนี้ ปิดข้างล่างน่าจะแดดส่องไปเนาะ โอ้ วัวก็จะอยู่ในคอกก่อนเพราะว่ายังไม่ออกเนาะน่าจะสายๆก่อน คุณลุงต้องไปเกี่ยวหญ้าก่อนแล้วกลับมาค่อยปล่อยวัวให้ออกหากินแถวสวนตรงนี้ เฮ้ยลูกวัวสวยมากเลย อ๋อนี่โล่งมากเลยเพื่อน นี่เขาออกมา อยู่ข้างๆตรงนี้ได้นี่โล่งมากเลย มีที่ให้เดินเล่นอยู่ตรงนี้ กว้างอยู่ กี่ตัวเนาะนี่ ฮะ อ๋อ น้องเพื่อน หนึ่งสอง สามสี่ ห้า ห้าตัวตัวนี่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นน้ำเพื่อน เวลาปล่อยออกมาเขาก็จะกินน้ำในถังนี่แหละ น้ำในครุหน่อยเปิดใส่ครุไว้เปิดใส่ถังไว้ จะปล่อยออกมาให้มาหากินหญ้าแถวนี้เขาก็จะกินน้ำเองนะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บฟางนั่นเพื่อน เป็นที่เก็บฟาง ฟางก็จะอัดเป็นก้อนๆเนาะสมัยก่อนจะไม่เป็นก้อนแบบนี้เนาะแต่ทุกวันนี้ เขาก็พัฒนาขึ้นมีรถอัดฟางเนาะ สมัยก่อนก็จะเป็นฟางแบบเส้นๆเลยเนาะจะเกี่ยวมือเนาะสมัยก่อนจะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้าวเนาะ ทุกวันนี้ใช้รถเกี่ยวแล้วก็เลย ต้องใช้รถอัดฟางเนาะเป็นก้อนๆแบบนี้ ที่เก็บฟางเพื่อนไว้ให้วัวกินเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหญ้าเพื่อน สวนหญ้าเวลาช่วงหน้าฝนก็จะเกี่ยวหญ้าในสวนนี่แหละให้วัวกินเนาะเพราะว่าปล่อยให้ไปกินหญ้าแถวทุ่งนาไม่ได้เนาะ ก็จะมีแต่นาข้าวเต็มไปหมดเลยแถวนี้